สวัสดีครับผมมนต์ชัยคมในฝัก คลิปนี้ เป็น ผลงานล่าสุดนะครับที่เราทำเสร็จแล้ว นะครับพร้อมที่ จะส่งให้กับลูกค้านะครับ ชุดนี้เราทำด้วยกันทั้งหมด4เล่มด้วยกันนะครับ เป็นมีดเหน็บ3เล่ม นะครับแล้วก็เป็น มีดแล่1เล่มนะครับ มีดเหน็บเล่มนี้นะครับเป็นใบ ของลูกค้านะครับส่งมาให้ทำ ด้ามทำฝัก ทั้งหมด3เล่มด้วยกันนะครับซึ่งเล่มที่อยู่ในฝักก็ มีลักษณะใบ และทรงที่เหมือนกันนะครับขนาดเท่ากัน นะครับส่วนอีกเล่มหนึ่งเล็กลงมานิดนึงนะครับเป็นขนาด7นิ้ว นะครับ เล่มนี้ขนาด9นิ้วนะครับเป็นไม้ประดู่ทั้ง2เล่มนะครับขนาด9นิ้ว ปอกคอ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับปิดท้ายด้ามด้วย ท้าวเวสสุวรรณเช่นกันนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองเล่มนะครับ มีชุดนี้นะครับก็ได้ทำคลิป นะครับ แนะนำวิธีการทำต่างๆให้กับ ผู้ที่สนใจไปบ้างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการ แกะในฝัก นะครับแกะด้านในฝักหรือว่า แกะยกลาย นะครับเราได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับแล้วก็วิธีการ อุดโป๊นะครับรอยแตก ของไม้นะครับ แล้วก็ได้มาเปรียบเทียบนะครับระหว่างเล่มนี้ นะครับเหน็บเล่มนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับเคลือบเงา นะครับซึ่งเป็นมีดเหน็บเล่มเล็ก นะครับขนาด7นิ้ว นะครับเราจะมาเทียบ กันระหว่าง เคลือบเงากับ เคลือบ teak oil นะครับนี่คือเคลือบ teak oil นะครับเป็นมีดแล่ นะครับ ติดด้านหลังฝักเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นมีดแล่ใบสแตนเลส นะครับของตรามหาชน ปอกคอเป็นพ่อแก่ นะครับ ก็เป็นไม้มะเกลืออีกเช่นกันนะครับแต่เคลือบน้ำมัน teak oil นะครับเรียกว่าเคลือบด้าน ปิดท้ายด้วยครุฑนะครับ ก็จะเห็นกันเด่นชัดนะครับระหว่าง เคลือบเงากับ เคลือบ teak oil นะครับมันก็จะออกมากันคนละแบบกัน นะครับ teak oil ก็จะออกมาแนวๆด้านๆแบบนี้นะครับ แต่ท่านที่ชอบในแนวคลาสสิกก็จะเป็นสไตล์นี้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ชอบเงาก็ จัด แบบนี้ให้นะครับเป็นยูรีเทนเคลือบยูรีเทน นะครับ ก็จะมีความเงา เราเคลือบแค่2รอบนะครับก็เคยได้แนะนำไปอีกแล้วเช่นกันนะครับเกี่ยวกับเทคนิควิธีการพ่น เคลือบ เงานะครับ ไม้ประดู่ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นไม้พิการนะครับเป็นไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับมีตา มีแผลนะครับแต่ทำออกมาแล้วมันก็จะเกิดความสวยงาม นะครับเขาก็จะมีเสน่ห์อยู่ในตัวของเขานะครับ อาจจะมี รอยแผลให้เห็นบ้างนะครับแล้วก็ จะมีลายในเนื้อไม้นะครับลวดลายเขาก็จะ ค่อนข้างจะสวยนะครับเป็นไม้ ท่อนเดียวกันนะครับระหว่างสองฝักนี้นะครับเป็นไม้ท่อนเดียวกัน นะครับ ลวดลายก็ พอใช้ได้นะครับไม้ประดู่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งที่ เหมาะสมกับการมาทำ ด้ามมีดฝักมีดมาก นะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับก็คงจะขึ้นชุดใหม่อีก 4-5 เล่มนะครับ ส่วนชุดนี้ก็คงจะแพ็คส่งให้กับลูกค้า ต่อไปนะครับ ฝากด้วยนะครับมนชัยคมในฝัก นะครับทางช่อง YouTube มนชัยคมในฝัก หรือ ติดตามทาง Facebook ก็ได้นะครับมนชัยพรพนมวัน ช่วยเพนนะครับก็จะมี คลิปต่างๆมีการอัปเดตงานแต่ละวันให้ดูอยู่ ทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าก็ไม่มีอะไรมากเป็น แค่งานที่เสร็จแล้วเท่านั้นนะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ